สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่าย้อนอดีตบ้านไม่มีทีวีดู อยากดูมากจนต้องไปแอบดูที่บ้านของคนอื่น เมื่อย้อนไปในอดีต คนที่เกิดก่อนปีพุทธศักราช 2510 หลายๆ คนบ้านไม่มีทีวีดู ต้องแอบหนีพ่อแม่ไปดูที่บ้านของคนอื่น หรือดูตามร้านค้า บางบ้านต้องจ่ายค่าชาร์จแบตช่วยเขา หรือซื้อน้ำแข็งใส หรือซื้อขนมก่อนจึงจะได้ดู บางบ้านกำลังดูดูอยู่ เขาก็ปิดทีวีไม่ให้ดูต่อ ต้องเดินคอตกผิดหวังกลับบ้าน เวลาดูก็ต้องเรียบร้อย ถ้าส่งเสียงดัง อาจโดนปิดทีวีไล่ให้หนีไปได้